สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องฟีนฟ้าพาเที่ยวนะคะเย
แล้วทำไมน้องฟิดดาวเหมือนกับท่องศัพท์เลยลูก วันนี้เราอยู่กันที่ไหนลูกขา
ยือลาปีรีสอร์ทนะคะ
นี่วันนี้เราอยู่โอ้ชุดสวยจังเลยกับยาวันนี้
ชุดนะชุดนะไม่ใช่คน
ชุดสวยมากเลยแฮ่สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ยือลาปีรีสอร์ทนะครับวันนี้เราจะมาค้างคืนที่นี่หนึ่งวันนะครับ
หนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ค่ะวันนี้เราจะมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะคะทุกคน
เราจะอา เพราะฉะนั้นไหนๆเราก็มาแล้วเราไปดูห้องพักกันดีกว่าครับ
โอเคค่ะไปกันเลย
ไปเลยไป
หนูจะอธิบายนิดนึงนะคะว่าอ่านที่ลาปีนี่จะมีสี่ห้องทั้งหมดที่มีแอร์และอีกสองห้องไม่มีแอร์นะคะเพราะว่าตอนนี้เขามีให้หกห้องเองนะคะ
ฟินไปเรียนในห้องนี้ลูก อ๋อเขากำลัง
ไปค่ะเรามาดูทีละห้องกันก่อนนะคะ
เรามาดูห้องหนึ่งห้องที่เราพักห้องที่ห้อง
ซึ่งจากห้องหนูก่อนเลย
เรามาดูห้องแอร์นะครับเรามาดูห้องแอร์ โอ้โหนี่เป็นห้องนอนนะครับ
มีหน้าต่างด้วย
มีหน้าต่างด้วยนะครับนี่เป็นห้องแอร์เนาะอุ้ย
ค่ะ หน้าต่างเนอะ
มีทีวีด้วยอยู่ข้างบนนอนดูทีวีสบายเลย
เล็กทีวีเล็กเลย ตามคนห้ามดูถูกห้ามดูถูกทีวีนะคะถึงทีวีจะเล็กแต่แท้แท้
ถึงตัวทีวีจะเล็กแต่รีโมทเราใหญ่เนาะ
ทุกคนมีมันมีเต็นท์ด้วยนี่เข้าไปดาว
นี่เป็นข้างหน้านะครับเมื่อกี้ที่เราถ่ายเป็นข้างหลังใช่ไหมลูก แต่ตรงนี้จะเป็นข้างหน้าครับตอนนี้เหมือนฝนจะตกนะครับตอนนี้ นี่คือบริเวณข้างหน้านะครับ นี่นะครับผู้ที่มาเที่ยวนะครับวันนี้ผู้ที่มาเที่ยวนะครับ
นะพี่เราต้องดึง
เดี๋ยว เราจะพาไปดูชายทะเลกันเนาะกะเนาะ
ใช่ค่ะไปกันเลยบาย
นู่นนะคะทุกคนเห็นไหมคะ เกาะยือลาปีนี่ค่ะ นี่หนูซูมสุดแล้วนะ เดี๋ยวหนูจะเข้าไปใกล้อีก ที่จริงหนูเข้าไปใกล้แบบเกาะยือลาปีเลยไม่ได้นะคะแต่หนูเข้าไปแบบเอ่ออันนั้นของ ชายริมหาดตรงนี้ได้นะคะ นั่นเลยค่ะทุกคนเกาะยือลาปีของเรา เป็นเกาะยือลาปีที่แม่สาบลูกนะคะก็อย่างที่ป๊าป๊าว่าเมื่อกี้อะค่ะ
ตอนนี้นะคะพวกเรานะคะก็กำลังกินชาบูกันอยู่นะคะ
ตอนนี้นะคะหนูกับพ่อแล้วก็น้องแล้วก็ครอบครัวทั้งหมดนะคะ ก็ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ ก็ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้ากันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ นะคะก็เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ตอนนี้คือหนูง่วงมากค่ะ ปกติตื่นตีสิบตีเก้าค่ะ
<laughs>
แต่ว่าหนูก็ต้องตื่นมาดูบรรยากาศที่อันสวยงามพวกนี้เลยค่ะ
บรรยากาศสวยงามมากเอา เดี๋ยวพี่ฟินยืนสวยๆยืนสวยๆก่อนยืนสวยๆยืนนิ่งๆป๊าป๊าจะถ่ายแบบว่าบรรยากาศดีๆเช้าๆ โอเคแล้วทีนี้ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตรงนี้มันจะมีเกาะอยู่ใช่ไหมครับลูก
ใช่ค่ะเป็นเกาะยือลาปีค่ะที่
เกาะยือลาปีเดี๋ยวขอซูมนิดนึงนะครับ
แม่สามลูกนะคะ
โอ้นู่นนะครับเป็นเกาะ
แต่หนูก็ไม่ มันมีตำนานอยู่กล่าวขานเรื่องเกาะยือลาปีอยู่เหมือนกันแหละค่ะ
เป็นตำนานใช่ไหมครับตำนานตำนานเล่าว่าประมาณไหนได้ครับผม
ใช่ หนูก็ไม่มั่นใจนะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่ไม่เคยรู้จักเกาะนี้เลยค่ะเพิ่งได้รู้จัก
ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นสมัยเรียนเขาจะมี
อ่าเขาจะพูดถึงเกาะนี้ว่าประวัติศาสตร์เมื่อก่อนเนี่ยก็คือจะมี อ่าผู้ชายได้แต่งงานกับสาวที่ร่ำรวยมหาเศรษฐี แล้วทีนี้แกได้ไปทำงานต่างประเทศแล้วนานๆทีแกจะได้กลับมา แล้วทีนี้จะมีแม่ของผู้ชายเนี่ยจะรอที่ท่าเรือ แต่วันนั้นลูกของลูกของแกได้กลับมาเนี่ย แกไม่ยอมรับว่าคนที่คนแก่ที่อยู่ท่าเรือเป็นแม่ของแก
อ๋อก็คือรับไม่ได้ว่าแม่จน
อ่ารับไม่ได้ว่าเป็นแม่โจร
กลัวคนอื่นจะรู้ว่ามีแม่จน
เพราะว่า ใช่เพราะว่าแกได้ร่ำรวยมหาเศรษฐีกับภรรยา
อ่า
ประเทศนั้นแล้ว แกทีนี้ แม่คนเป็นแม่มันต้องมีความเสียใจใช่ไหมที่ว่าลูกไม่ยอมรับตรงนั้น ก็เลยขอดุอากับอัลลอฮ์ว่า ถ้า ลูกของแกได้ทำอย่างนี้ ถ้ามันคือเรื่องจริง ก็ขอให้สาปแกเนี่ยเป็นหิน อ่าตำนานเขาก็ว่าอย่างนั้นก็
อ๋อก็คือสาบให้เรือลำนั้นเป็นหินใช่ไหมครับ
เรา ใช่ ใช่ก็ได้ล่มกลางทะเล
และเรือนั่นก็ล่มกลางทะเลก็เลยกลายเป็นเกาะ
เกาะจุลาปีอ่า
ยือลาปีหรือภาษาไกภาษาไทยที่เขาบอกกันเกาะทรพีนะครับ
ทำไมต้องออกก่อนทรยศ
อ่าทรพีก็คือ ไม่รักแม่เงี้ยลูกก็คือทรพีทำไม่ดีกับแม่
ยอ
โน่นนะครับตรงโน้นที่ยืนไกลๆอยู่โน่นน้องน้องนะน้องฟาเรียนะครับน้องฟาเรีย
หนูขอไปดูได้ไหมป๊า
อยู่โน่นครับอยู่ไกลมากน้องฟาเรีย
เดี๋ยวหนูไปดูได้ไหม
มันไม่กินข้าวก่อนนะครับลูก
เดี๋ยวหนูไปดูก่อน
ไปดูก่อนโอเคค่ะเดี๋ยว
ไปดูกันเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ทะเลเนี่ยครับเจอทะเลนี่ไม่ได้เลยเด็กๆนี่ต้องเล่นน้ำทะเลครับ พี่ฟิน ฟิน เป็นไงบ้างลูก เอาโดนแล้วนะครับพี่ฟีน เอาพี่ฟีนกระโดดนะครับลงไปไม่ได้นะครับน้ำลึกอ้าวโดนขึ้นอีกแล้วพี่ฟีน น้องกวาเดียวน้องกวาเดียวอ้าวเดี๋ยวน้ำวิ่งหนีวิ่งหนี <laughs> บอกจะเล่นน้ำแต่ก็ยังไม่ได้เล่นเลย นะครับ ตอนนี้นะครับป้าป้าก็จะมาเอาเงินซ่อนไว้ตรงนี้นะครับเพื่อตอบแทนพนักงานนะครับก็คือเล่นเกมเล็กๆน้อยๆเงินไม่กี่บาทเองครับ เล่นเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆมาหาตังค์กันเดี๋ยวเนาะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าใครจะเป็นคนได้รางวัลบ้างนะเดี๋ยวป้าป้าเอาเงินไปแอบก่อนเนาะ โอเคครับ
จะมาเล่นเกมขุดหาเงินกันนะคะ หนูก็จะเอาค่ะเพราะว่าหนูอยากได้เงินกัน ไป
คือป้าป้าเมื่อกี้ป้าป้ามาซ่อนเงินไว้แล้วบนไว้นี่ก่อนสวดรองเท้าก่อนฟุตก่อนก่อนรองเท้าก่อน เอา เอาพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเอาเริ่มหาเลย หาได้ใครหาได้คือเอาไปเลยเงินครับ